ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ชุมพรกับคุณแม่นกครับคุณแม่นกสวัสดีครับ
ดีค่ะ
หน้าคุณ
<chuckles> หน้าคุ้นๆค่ะ <chuckles>
หน้าคุณมาอีกแล้วแต่วันนี้เรามาแปลงใหญ่นะคุณแม่
ค่ะ
ทำไมมันเป็นโทรมขนาดนี้แล้วแม่วันนี้
ก็มันปัจจัยมันหลายอย่างอะค่ะ ต้น มันเป็นโรคด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขาดน้ำ
อ๋อขาดน้ำที่ว่าขาดกันเป็น
ก็ ใช่แล้งจัด
ทั้งจังหวัดเลยช่วงนั้นนะ
ใช่ 5 เดือน 6 เดือน 6 เดือนกว่า
เห็นว่ามีแบบมันยืนต้นตายบ้างอะไรบ้างแต่ว่า
นี่
มันตายเพราะว่าเป็นเหมือนเชื้อราด้วยนะ
ใช่ มันเชื้อรามันเข้าต้นอะโรคอะมัน
อ๋อ
จากที่ว่ามันเป็นเดิมอยู่แล้ว พอมันยิ่งมาขาดน้ำ สำทบเข้าไปอีกเนี่ย มันก็เลย
อันหนักเลย
หนักเลย น้ำไม่พออะ
ครับ คือตอนนี้มันเริ่มฝนมาแล้วเนาะมันก็จะมีอาการพยายามจะแตกใบอ่อนกันอยู่บ้าง
ใช่ใช่
แต่ว่าทางดินเราก็ยังไม่ได้เริ่มฟื้นฟูปรับปรุงอะไรเลยแปลงนี้
ใส่ ตัวปูนขาวหรือโดโลไมต์พวกนี้ช่วยไปรอบนึงแล้ว แล้วก็ คือบางทีอันนี้มันจะได้ผลไม่ได้ผลไม่ทราบ แต่ว่าคิดว่ามัน พอช่วยได้บ้าง ก็เอาพวกขี้เถ้าถ่านพวกนี้ ปรับ
อ๋อก็เหมือนที่เท่าฐานแกบดำหรืออะไรประเภทนั้นที่
ขี้เถ้าถ่านที่ว่าเกิดจากการที่ว่าเราเผาไหม้อะ
เผา เราเผาไม้ถ่าน
อย่างนั้นแหละค่ะ ใช่ ก็เอามาใช้ เพราะว่ามันมีเยอะก็เลยเอาใช้
ที่ใช้ว่ามันเยอะ
<laughs> ใช้แล้วก็ ค่ะ แล้วก็ราดฮิวมิก
อ๋อ
ราดฮิวมิกปรับสภาพดินไปรอบนึงแล้ว
คือทำไปบ้างแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณแม่ทำเต็มรูปแบบ ในเรื่องของตัวซานโฮโมเดลนะ ก็จะมีในเรื่องของตัวโปรแคลที่เป็นน้ำเป็นเขาเรียกแร่ปรับสภาพดินชนิดน้ำคุณแม่ตัวใหม่เราจะมีซิลิคอนด้วยนะแล้วก็แคลเซียมสูง
อือฮึ
55% นะครับมีแมกนีเซียมมีอะไรพวกนี้เดี๋ยวก็จะให้คุณแม่ราดตัวนี้ไป แล้วก็จะมีเรื่องของยิปซัมโปรแคป สูตรใหม่ที่เขามีโบรอนนะ
อ่าฮะ
เราก็จะให้ใส่เลย นะครับแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยทันที
อ๋อ คือมันจะไม่มีการบล็อกกัน
ไม่บล็อกกัน เพราะว่าปุ๋ยมันเป็นอะมิโน แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีล้วนจะทำปฏิกิริยากับปูนอยู่บ้าง
ใช่
พอเป็นอะมิโนแล้วเนื้อเขาจะเป็นอะมิโนจะไม่บล็อกกันนะครับส่วนยิปซัมจริงๆเขาก็เป็นเพื่อนกับปุ๋ยมานานแล้ว แต่หลายคนกลัวกันไงบางคนไปเรียกยิปซัมยิปซัมเป็นปูน
อืม ใช่
ก็เลยกลัวไม่กล้าใส่พร้อมปุ๋ย
ใช่ใช่ นั่นแหละ
ซึ่งเราก็พยายามบอกกันมาเป็นปี2ปีนะเขาตอนนี้เริ่มเชื่อกันแล้ว <laughs> เริ่มใส่พร้อมกันได้ไม่กลัว
ค่ะมันประหยัดเวลาด้วยนะ คิดว่า
ประหยัดเวลาด้วยแล้วเดี๋ยวนี่เรามีเจ้าที่เตรียมอุปกรณ์ให้เราหมดแล้วนะเดี๋ยวก็จะมาลาดเป็นทำตัวอย่างก่อนคุณแม่นะ
ค่ะ
ให้ FC ที่ชุมพรได้ดูว่าเนี่ยต้นใหญ่เนี่ยทำแบบนี้แหละฟื้นฟูอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็ไปทำข้างในนู่นเป็นร้อยๆต้นที่หลัง นะครับอันนี้
<laughs> อ๋อ
sample ก่อนเพราะว่าวันนี้จังหวะดีมากเลย
อืม
ฟ้ากำลังร่มรื่นให้เรา
ได้ความชื้นช่วย
ความชื้นช่วยนะครับ
ค่ะ
ไม่เกรียมเหมือนปีก่อน <laughs> ปีก่อนมาเกรียมเลย
<laughs> ที่เรามาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะโอ้โห
ใช่เดี๋ยว
ป่านนี้ได้ยืนเหงื่อแตกซิกๆแล้วนะ
เหงื่อแตกแล้วนะ อ๋อ
อ่า <laughs> ไหน
ไป
อ๋อนี่แกะไว้แล้วใช่ไหม
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำให้ดูเนาะมีทั้งโปรแคลผสมเรียบร้อยแล้วโปรแคปแล้วก็สิงห์ใหญ่ก็คือจะฟื้นสภาพต้นเนี้ย นะครับต้นค่อนข้างใหญ่แล้วอายุหลายสิบปีเลยใช่ไหมคุณแม่
ใช่ ใช่ค่ะไม่ต่ำกว่า30แหละ
30นะเราจะให้ใส่โปรแคปเนี่ยประมาณ5กิโล ดูที่หวานทั่วหรือเปล่า
อืม
5กิโลนะครับแล้วก็12-3-3 ครั้งแรกเนี่ยเราให้ใส่ กิโลครึ่งถึง2กิโล อันนี้ห่างปุ๋ยมานานยัง
ใช่ตั้งแต่ทำลูกมาเนี่ยยังไม่ได้ใส่เลย
ทั้งนั้น2กิโลนะ FC เดี๋ยวเราใส่คู่นี้เสร็จเราก็จะฉีดตัวนี้ตามเลยเดี๋ยวใครที่มีสภาพแปลงแบบนี้หรือต้องการฟื้นฟูเร่งด่วนอ่ะก็เอาแนวทางนี้ไปทำ
อืม
นะครับส่วนสินค้าก็ รับได้ที่ร้านต้นน้ำเพื่อนเกษตร
ค่ะ
นะครับอยู่ที่ชุมพรเดี๋ยวเราขึ้นหน้าร้านแล้วก็เบอร์โทรให้เดี๋ยวนี้ทำให้ดูก่อนเดี๋ยวให้คุณแม่อัญเชิญนะฮะ เจ้าที่เราอยู่ไหน
อันนี้
ตัวนี้จะเป็นยิปซัมแท้นะครับจากธรรมชาติแต่ว่าเขาจะมีสูตรแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันแล้วก็โบรอน
อืมฮึ5 กิโล อ่ะเป็นต่อ
5ถ้วยนะครับ อีกคนนึงมาเลยเดี๋ยว
ตัวนี้ใส่2 กิโลใช่ไหมคะ
ตัวนั้นใส่2กิโล2กิโลก็กี่ถ้วย
อ่ะจอ สอง
2ถ้วยอ่ะปุ๋ย2ถ้วย ตรงนี้ครับ
เขินกล้องเขินกล้อง
โอ้พระเอกแล้วนี่
เดี๋ยว
อ่ะ2ถ้วย โอเค
อ่ะ
เราเอา ต้นไหนก่อน FC
ต้นเริ่มนี้ก็ได้ก็ก่อนนะฮะ
เอาต้นริมนี้เลยเดี๋ยวให้ตัวนี้หว่านก่อนนะ ตัวนี้หว่าน วิธีการหว่านอันนี้เขาเคยหว่านกันไหม
เคยค่ะเคย
หว่านตั้งแต่โคนนะมาจนถึงนี่เลย เนี่ย
ฮะ อาเมน
จัดไป
จัดเลย
ต้องใช้ถ้วยเหรอ
เอาเลย
ก็สวยงามอยู่นะ
ให้รอบเลยนะ
ครับก็ตัวนี้จะเป็นแคลเซียมที่พืชต้องการใช้ในการสร้างเซลล์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลือกจะเป็นเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยเขาต้องใช้แคลเซียมเยอะคุณแม่ ถ้าเราใส่น้อยเนี่ยมันจะไม่พอนะต้นใหญ่มาก
นะคะ โอเคคือตกแล้วถ้าต้นขนาดนี้ก็คือต้องประมาณ5 กิโล
5 กิโล5กิโลเลยหรือถ้าใบเขาใหญ่กว่านี้ต้อง6กิโล7 กิโลแต่ว่าเราไม่ได้ใส่อย่างนี้ทุกปีนะได้ทุกครั้งนะ
อืม
พอฟื้นเสร็จแล้วรอบต่อไปอาจจะเหลือ2กิโล3กิโลเพื่อใส่เป็นอาหารและ เพราะเขาเป็นธาตุอาหารรองด้วย
อ่าค่ะ
ครับเดี๋ยวคนจะงงหุ้ยใส่งี้ตลอดเลยเหรอ 3-4 เดือนครั้ง
เว้นระยะห่าง
ได้ฮะนี่ปุ๋ยนะฮะ FC หว่านปุ๋ยได้เลย ปุ๋ยเดี๋ยวอธิบายก่อน ปุ๋ยอย่าหว่านโดนโคนต้น เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอาหารให้ เชื้อราที่ยังมีอยู่ได้ให้หว่านจากตรงนี้นะครับกลางทรงพุ่มเนี่ยออกมาข้างนอก
เชื้อรา ห่างจากโคนประมาณ1 เมตร
เนี่ย1 เมตร
ได้ไหมค่ะ
ก็ให้ดูทรงพุ่มเป็นหลักเอากลางๆทรงพุ่ม
อืม
แล้วก็มาปลายใบเราก็เดินหว่านนี้ไปโอเค
อ่า
โอ้โหสวยงามมากเลย
อ่า <laughs>
ข้างหลังสวยมากเลยน่ะ มีชื่อร้านให้เรียบร้อย
บอกยี่ห้อไว้เลย
บางคนปลูกทุเรียนใหม่เอา ปุ๋ยไปใส่ติดโคนต้นเหี่ยวตาย
อืม
โดยเฉพาะปุ๋ยเคมีนะ
ค่ะ
มันก็จะมีทั้งเค็มทั้งร้อนรวมกัน
2 กิโลพองามเลย
2 กิโล ก็ถือว่าต้องฟื้นเขาหน่อย เพราะตอนนี้แขนงเยอะมากแล้วมีอีแปะด้วย นะครับ เดี๋ยวเราให้ฉีดตัวนี้เลย แล้วเดี๋ยวอีก2ต้นให้น้องก็ทำ นะครับ จะได้เสียงจะได้ไม่ดัง ก็คือที่ให้ฉีดต้นนะเพราะว่าบางทีมันมีเชื้อราอยู่ที่ต้นเนาะเราก็ใช้ความด่างของโปรแคลเนี่ยในการไปชะลอการขยายสปอร์ของเชื้อราไง
อ๋อค่ะ
พอต้นเสร็จเราก็ฉีดไปทางดินอย่างเงี้ย นะครับ ก็ให้ฉีดช้านิดนึงเพราะว่ามันต้นป่วยแต่ถ้าต้นที่มันเป็นปกติเราฉีดเร็วได้
อืม
เพราะเขาไม่ได้ป่วยเราแค่ต้องการปรับ pH ดินเนาะ วันนี้เราต้องการแบบ ตัวเนื้อปูนเข้มข้นหน่อยในเนื้อดิน ถอยเลยเดินถอยฉีดถอยครับ
จ้า
ฉีดถอยหลังถูกแล้วโอเค
อ่า อันนี้ถ้า
เดี๋ยวเราจะมีขึ้นน้ำไหมหรือรอฝนตก
ก็น่าจะต้องรอฝน
เพราะฝนตกทุกวันเลย
ใช่
ครับ ก็บอก FC ว่าถ้าพื้นที่ไม่มีน้ำถ้าฝนไม่ตกอ่ะเราต้องขึ้นน้ำช่วยเขา
แต่ อืม
เพราะว่าเราต้องการทำละลายตัวแร่พวกนี้ให้มันลงดิน
อันนี้คือ ปกติต้องรดน้ำตามทีหลังหรือว่ารดน้ำก่อนแล้วก็ค่อย
รดน้ำตามทีหลังได้เลย
อืม
แต่ว่าตอนเราขึ้นน้ำอ่ะต้องมีอย่างต่ำ15 นาที
คือรดน้ำตาม
รดน้ำตามแต่แบบฉาบฉวยไม่ได้นะต้อง15นาทีเพื่อละลายทั้งปุ๋ยทั้งยิปซัมทั้งตัวโปรแคลเนี่ยละลายทีเดียวเลย
อ๋อค่ะ
นะครับ
ไม่แต่ปกตินึกว่าจะตีน้ำไว้ก่อนให้ดินมันชุ่มแล้วก็ราดตัวนี้
อ๋อถ้าดินชุ่มหมายถึงว่าเราไม่ต้องใช้ตัวนี้ไงเราใช้แค่ยิปซัมหรือปุ๋ยอ่ะเราต้องขึ้นน้ำให้ดินชุ่มก่อน
อืมค่ะ
พอเราหว่านไปให้มันดูดเก็บเลย แต่อันนี้เราจะฉีดซ้ำเยอะเราก็เลยไม่ต้องตีน้ำก่อน หรือบางคนเขาจะตีน้ำเพื่อให้ดูว่าน้ำไปตรงไหนก็หว่านไปตรงนั้น
<laughs>
หลายสูตรคุณแม่
นั่น <laughs> ก็เนี่ยถึงต้องถามว่า อันนี้มันใช้พร้อมกันแต่ละสามตัวเลย ถึงต้องว่า จะให้รดน้ำก่อนหรือว่ารดน้ำทีหลัง
ใช่ ขึ้นน้ำก่อนก็ได้แต่ว่าวันนี้ฝนเราตกไปแล้ว
ใช่อะ
มีความชื้นพอสมควรเลย เราก็เลยไม่จำเป็นเพราะเราเดี๋ยวเราฉีดตัวนี้ทับแล้วเป็นน้ำเหมือนกัน เดี๋ยวดูในถังแป๊บนึงนะว่ายุบไปยังไงบ้าง แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ปรับปรุงดินมันดูดขึ้นไปเรื่อย มันไม่หมดสักทีมันก็ขึ้นไปขึ้นไป
นะ
แค่นั้นเอง
อืม
คือเหมือนเชื้อถ้าสภาพอากาศหรือสภาพต้นเขาไม่เอื้อมหน่อยให้มันขยายเชื้อมันก็จะค่อยๆหยุด บางทีสูตรเราไม่ต้องฝังเข็มมันก็หาย
ก็นั่นสิคือมันเหนื่อยมากการฝังเข็มอะเพราะต้นหนึ่งมันบางทีมันไม่ได้ฝังแค่เข็มเดียวไง
โอ้มันหลายรูรอบไปหมดปักขึ้นไปนู่น
ใช่ มัน มันฝังเยอะแล้วก็
แล้วก็ค่าใช้จ่ายจะเยอะด้วย
สิ้นเปลืองแล้วก็เสียเวลาเยอะมาก เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเลิกและไอ้การฝังเข็มอะ
ครับ
เลยต้องมาหาวิธีไหนก็ได้ที่ว่ามัน ใช้เวลาน้อยอะประหยัดเวลาตรงนี้เราไม่ต้องมาเสียเวลาตรงนี้ให้มันมากอะ
ครับ ใช่แต่ว่าอาจจะไม่ได้บางคนจะเน้นทั้งประหยัดทุกอย่างเงินก็ประหยัดก็จะไม่ได้ลงทุนกลุ่มนี้
<laughs> แต่อาจจะประมาณว่าเออเราต้องใช้เวลาหน่อยนึงกับการที่ว่า จากที่ว่าเออเราเห็นผลปุ๊บปั๊บ
ครับ
รวดเร็วอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามาใช้ตัวเนี้ยเราก็ต้องทำใจว่าต้องใช้เวลาหน่อย
รวดเร็ว ต้องชับก็คือใช้แบบธรรมชาติเพราะว่ากลุ่มนี้ก็คือแร่ธรรมชาติทีนี้เดี๋ยวให้คุณแม่ดูตรงนี้นะ
นะ อืม
ก็คือที่เราใส่ปุ๋ยไปเนี่ย
ฮะ
เราจะเห็นเม็ดดำๆอ่ะกล้องดูก่อนเดี๋ยวหยิบขึ้นมาให้ดู นี่ฮะ ปุ๋ยที่เราใส่ไปนะครับเป็นปุ๋ยอะมิโนนะ เนี่ยมันโดนน้ำก็จะละลายเห็นไหม
อืม
เนี่ยแม่ขึ้นน้ำวันสองวันหายหมดแล้วนะ
อันนี้จะเป็นเพราะว่าเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตะไคร่สีเขียวไหมคะ
มันจะขึ้นเพราะมันมีฮิวมิก
อือฮึ
ตัวนี้ก็จะมีฮิวมิกเนี่ยบีบก็แตกแล้ว นะครับ อันนี้เป็นเม็ดนะ
อ่า
เนี่ยเราบีบมันก็หายหมด
อ่า
ตัวนี้จะละลายเร็วแม่เป็นปุ๋ยอะมิโนแล้วก็จะมีฮิวมิกเวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะมันก็จะมีฟิล์มเขียวๆเหมือนมันเกิดเขาเรียกว่าระบบนิเวศมันกลับคืน
ใช่ค่ะ อืมมันไอ้เป็นฟิล์มเขียวๆนี่มันไม่ได้ไปปิดบล็อกหน้าดินใช่ไหม
เอาไม่บล็อกมันไม่ใช่หนาจนเขาเรียกว่าเป็นแผงตะไคร่น้ำ ถ้าแผงตะไคร่น้ำคือหนึ่งให้ปุ๋ยเยอะแล้วแฉะเกินแฉะบ่อย มันก็เลยขึ้นเป็นแผ่นขาวๆเอ้ยเป็นแผ่นตะไคร่เลย
ค่ะ
แต่นี่จะเป็นฟิล์มเขียวอ่อนๆเขาจะเน้นให้ความชุ่มชื้น กลุ่มเนี้ยแล้วเขาก็จะเหมือนดูดซับธาตุอาหารเก็บไว้
อืม
ไม่ให้สูญเสีย อันนี้เป็นปุ๋ยเรานะเป็นปุ๋ยที่เป็นเนื้ออะมิโนนะ FC ข้อดีเขามีเยอะนะ พูดก็ไม่จบนะในเรื่องปุ๋ยอะมิโน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
ดี
แนวทางที่ให้คนงานเราทำ1ต้นเดี๋ยวเขาจะทำต่อเนี่ย
อืม
2-3 ต้นตรงนี้นะครับ FC
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นคร่าวๆที่ เราพาทำเนาะคุณแม่ ในหลักการทางดินมีแค่นี้ แปลงไหนที่เคยใช้ฮิวมิกก็ใช้ไปแต่ว่าสมมุติว่าถ้ากลัวซ้ำซ้อน ก็ไม่ต้องใช้เพราะว่าตัวนี้มันจะมีฮิวมิกกระตุ้นรากไปในตัวของเนื้อปุ๋ยอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเราคิดว่า save cost ใช่ไหม เราก็ 12-3 ลงแต่จะลงเยอะหน่อยอย่างเช่นต้นใหญ่เนี่ยกิโลครึ่ง หรือ2กิโลแต่เผอิญตัวเนี้ยใบเขาน้อยไง
ค่ะ
มันเลยไม่มีวงให้เราหว่าน <laughs> ปกติเรา2กิโลเรายังหว่านไม่ครบนะเพราะวงเขาจะใหญ่มาก
ใช่
ใช่ไหมแม่ที่มัน
เออใช่ค่ะใช่
กิ่งเยอะๆนี่มันกิ่
เพราะตอนนี้กิ่งมันจะหักมันจะนั่นลงไป
งมันน้อยไปหน่อย
เยอะละ
แต่ก็เน้นว่าโอเคเราห่างปุ๋ยตั้งแต่ตัดลูก
กิ่งแห้ง
ก็เลยเดี๋ยวใส่ชุดนี้เลยแล้วก็อาจจะเว้นสักเดือนครึ่งเลยนะ ถึง2เดือนเราดูปฏิกิริยาเขาจะแทงใบอ่อน
อันนี้คือ รอบหน้าถ้าเราใส่เราจะใส่แค่ตัว ไหนฮะไอ้คือปูนน้ำนี่คือ
ไม่ใส่แล้วโปรแคลไม่ใส่โปรแคปไม่ใส่
ไม่ นะ
รอดูปุ๋ยอย่างเดียวในช่วงเดือนครึ่งถึง2เดือน
อืม
เติมอาหารเพราะว่ายิปซัมเนี่ยเราจะเติมอีกทีนึงก็คือช่วงใบมันเริ่มมาแล้ว แต่ว่าอาจจะเว้นถึง3เดือนนะ
อ๋อ
หรือเรียกง่ายว่า3เดือนครั้งอะไรคุณแม่เราต้องดูช่วงนั้นแต่ว่าปริมาณจะลดลงนะซีไม่ใช่กระหน่ำ5กิโลแบบนี้นะ
ค่ะ
อาจจะเหลือสัก2กิโล เหมือนเราให้เป็นอาหารอะ
อ่าฮะ
เพราะเขาจริงๆเขาคือธาตุอาหารรอง
ค่ะ ก็คือเราให้กินเต็มที่ก่อนรอบแรก
รอบแรก
รอบที่หลังเราค่อยลดปริมาณลง
ค่อยๆลดที่เต็มที่เพราะว่า1เราต้องการปริมาณแคลเซียมสูงๆเพื่อ1ตัว ยิปซัมเนี่ยเขามีคุณสมบัติในการระเบิดดินด้วยแคลเซียมกับ
อืม
กับกำมะถันที่มันเกาะตัวกันเป็นแร่เนี่ยเขาเรียกว่าแคลเซียมซัลเฟตมันจะทำปฏิกิริยาแตกตัว แล้วก็ลงสู่ชั้นใต้ดิน เหมือนมีอะไรมาพรวนดินให้เรา
อือฮะ
คือเราเลยต้องใส่เยอะหน่อยในครั้งแรกๆหรือปีละครั้งที่เราต้องใส่หนักๆแต่หลังจากนั้นคือเราใส่เป็นอาหาร
อ๋อ
เติมแคลเซียมให้เขาเอาไปสร้างเซลล์สร้างเปลือกแตกกิ่งแตกก้านให้แข็งแรงอะไรเงี้ยคือมันใช้แคลเซียมงั้นเลยนะ
ฮะ
แต่ปัจจุบันเรา NPK ไงแม่ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ไม่ค่อยนึกถึงธาตุอาหารรอง
ใช่
ก็ทำให้การต้านทานโรคหรือสภาวะอากาศแปรปรวนเนี่ยมันน้อยไงแต่ถ้าในกลุ่มที่เขาใช้กลุ่มที่ทำเยอะๆนะ เขาจะต้านทานพวกนั้นได้ดี ไม่ว่าจะร้อนจะแล้งชั้นก็ใบไม่ตก
อืม
เนี่ยเดี๋ยวแปลงนี้เราจะทำแบบนั้น
โอเค ต้องลองดู
ต้องลองดู
ลองดูดูว่าจะใช้ระยะเวลาสักกี่เดือนถึงจะฟื้น
ถึงกี่ฟื้นเพราะว่าอาการเขาเอาเรื่องอยู่
ใช่อาการ หนักอะพูดถึง <laughs> อาการหนักเลย
นะ อ่ะเดี๋ยวเราให้น้องๆทำต่ออีก
นะ
2-3 ต้นนะ FC เดี๋ยวเราไปแปลงเล็กกับคุณแม่อีกครั้งอีกแปลงหนึ่ง
อ่ะ ค่ะ
นะครับ
แปลงนี้ เคยมาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม
เคยมาครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะไปติดตามหน่อยเป็นไง
เดี๋ยวไปดู
เพราะตอนนั้นใบเล็กมากใบแค่นี้
ใช่
<laughs> ตอนนี้ใบไม่รู้เป็นไงแล้ว
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่บ้าง
อ่ะ FC เดี๋ยวเราตามคุณแม่แปลงนู้นนะครับบ๊ายบายแม่บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ